สวัสดีครับคุณครู สวัสดีครับน้องๆทุกคนนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบห้า ละครับครูก็จะมาทำให้ดูนะครับ เราก็จะรีวิวไปพร้อมๆกัน มีอะไรที่น่าสนใจมั่งในภาพข้างบน อืม มีเลขหกแล้ว หกมีห้ากับอะไรครับ หนึ่ง หก นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ แล้วบวกด้วยก้อนกลมๆหรือลูกกลมๆหรือจุดกลมๆกี่จุด หนึ่งจุด แทนจำนวนหนึ่งนะครับ เอาบวกหก แล้วก็บวกอีกหนึ่งตอบเท่าไหร่ เจ็ดเซตใส่คำตอบเลยเจ็ด บวกหก แล้วก็บวกอีกสองเอาหก บวกอีกสองตอบเท่าไหร่ครับ แปดเซต อ้าวมาดูโจทย์ต่อไป เขาบอกว่าอะไรครับ บวกสี่ลบสี่ ข้อที่หนึ่งนะครับบวกสี่ลบสี่ บวกสี่ ลบสี่เหลือเท่าไหร่ครับ ศูนย์ เซตใส่คำตอบ ข้อที่สอง บวกสองแล้วก็ลบหนึ่ง บวกสอง แล้วก็ลบเท่าไหร่ครับหนึ่งเหลือเท่าไหร่ หนึ่งตอบเท่าไหร่หนึ่งเซต ใส่คำตอบ ต่อไปข้อที่สามบวกสาม ลบสอง บวกสาม ลบสอง ตอบเท่าไหร่ครับหนึ่งเซต ข้อที่สี่บวกสี่แล้วก็ลบสี่ บวกสี่ แล้วก็ลบสี่เหลือเท่าไหร่ครับศูนย์ เซต ข้อที่ห้าบวกสี่ ลบสาม บวกสี่ แล้วก็ลบสามเหลือเท่าไหร่ครับหนึ่งแปลว่าตอบหนึ่งเซต ข้อที่หกบวกสี่แล้วก็ลบสอง บวกสี่ แล้วก็ลบสอง เหลือเท่าไหร่ครับสองก็แปลว่าตอบสองเซต ข้อที่เจ็ดบวกสามแล้วก็ลบสาม บวกสาม แล้วก็ลบด้วยสามเหลือคำตอบเท่าไหร่ครับศูนย์ เซตใส่ศูนย์ ต่อไปข้อที่แปดบวกสองแล้วก็ลบสอง บวกสอง แล้วก็ลบด้วยสองตอบเท่าไหร่ครับศูนย์ เซต ข้อที่เก้าบวกสามแล้วก็ลบด้วยสาม บวกสาม แล้วก็ลบด้วยสาม ตอบเท่าไหร่ศูนย์ เซตใส่คำตอบ ต่อไปข้อที่สิบบวกสี่แล้วก็ลบด้วยสี่บวกสี่ แล้วก็ลบด้วยสี่เหลือเท่าไหร่ศูนย์ตอบศูนย์เซตใส่คำตอบ ต่อไปข้อที่สิบเอ็ดบวกสองแล้วก็ลบหนึ่ง บวกสอง นะครับแล้วก็ลบด้วยหนึ่งเหลือเท่าไหร่ครับหนึ่งตอบเท่าไหร่หนึ่งเซต บวกสามลบหนึ่ง บวกสาม ลบหนึ่ง ตอบเท่าไหร่ครับ สองเซตใส่คำตอบ ต่อไปข้อที่สิบสามบวกสี่แล้วก็ลบหนึ่ง บวกสี่ แล้วก็ลบหนึ่ง เหลือเท่าไหร่ครับสามก็แปลว่าตอบสามเซต ใส่คำตอบ ต่อไปข้อที่สิบสี่บวกสามแล้วก็ลบสาม บวกสาม แล้วก็ลบสามเหลือคำตอบเท่าไหร่ครับศูนย์ ต่อไปข้อที่สิบห้าบวกสามแล้วก็ลบด้วยสองทำไงครับบวกสาม แล้วก็ลบด้วยสองเหลือคำตอบเท่าไหร่หนึ่งเซต ต่อไปข้อที่สิบหกบวกสี่แล้วก็ลบด้วยสี่ บวกสี่ แล้วก็ลบด้วยสี่เหลือคำตอบเท่าไหร่ครับศูนย์เซตใส่คำตอบ ต่อไปข้อที่สิบเจ็ดบวกสี่แล้วก็ลบด้วยสาม บวกสี่ แล้วก็ลบด้วยสามเหลือคำตอบเท่าไหร่ครับหนึ่ง เซต ใส่คำตอบ ต่อไปข้อที่สิบแปดบวกสี่แล้วก็ลบสองบวกสี่ แล้วก็ลบสองเหลือคำตอบเท่าไหร่ครับสองเซตใส่คำตอบ ต่อไปข้อที่สิบเก้าบวกสี่แล้วก็ลบด้วยสี่บวกสี่ แล้วก็ลบด้วยสี่เหลือเท่าไหร่ครับศูนย์ตอบศูนย์เซต ใส่คำตอบ ข้อสุดท้ายข้อที่ยี่สิบบวกสองแล้วก็บวกอีกสองบวกสอง แล้วก็บวกอีกสองตอบเท่าไหร่ครับสี่เซตใส่คำตอบ นะครับ ที่สำคัญคุณครูอย่าลืมเรื่องการบอกโจทย์นะครับสิบข้อนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ